น้องเติ้ลครับ มาจากแม่ออนครับ มาเสริมจมูกครับ
เป็นเทคนิค open มันก็
แม่นครับ อยากเสริมความมั่นใจครับ เวลาถ่ายรูปหันข้างมันตรงนี้มันแบนนะครับอยากให้มันโด่งกันหน่อย
อือหือแล้ว
น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ ก็เลยลองมาปรึกษาดูครับ
อ่า เคยมาคุยกับหมอเบสช่วงไหนละสิ้นปีแล้วเนาะ
ครับ ครับสิ้นปีแล้ว
เคยมาคุยรอบหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ก็พร้อมเสริม
พร้อมเสริมครับ หมอก็ให้คำแนะนำดีอะครับว่าแบบ close แบบ open เนี่ยครับให้ความรู้ดีครับผม
ก็จะปูพื้นฐานให้เรารู้เรื่องของการเสริมจมูกพื้นฐานก็มันก็น้องเติ้ลเลือกเองก็ว่าจะต้องมาจบ
แม่นครับ
open
แม่นครับ เลือกเองครับ เพราะว่าเรากังวลในอนาคตอะครับว่าอยากให้มันเป็นจะใดเป็นจะอั้นเลยอะครับ
เลือก แก้ไขปัญหาเรื่องจมูกชมพู่ตัวเอง
แม่นครับ ตอนแรกมีเล็บมาครับ แต่ว่าพอคุณหมอออกแบบให้ก็ชอบเลยครับ
ก็
ได้ทรงที่คิดไว้อะครับผม
คือปลายนี่คือโด่งอยู่แล้วก็คือเน้นตรงสันมากกว่าตรงปลายใช่ไหม
แม่นครับ แม่นครับ
เจ็บก่อ
อ่า บ่ค่อยตะไดครับ
บ่ค่อยตะไดแต่กี้ในเคสรับไหม
รับครับ
รับอยู่เนาะ
ครับ
บรรยากาศในเคสนี่เป็นประมาณไหนครับ
ตอนแรกก็รู้สึกเกร็งๆนิดๆครับ เพราะว่ามาทำครั้งแรกเนี่ยนะครับ
อืม
ผ่านไปสักพักก็บ่น่ากลัวอย่างที่คิด
บ่ได้น่ากลัวเนาะก็จะบอกตลอดเนาะว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วไอ้มันก็
แม่นครับ
ก็นอนฟังเพลงไปเคลิ้มๆหลับ
ครับหลายตื่นอยู่ครับ
ไหลตื่นอยู่เนาะฉีดยาชาไปประมาณไหน
ฉีดยาชาก็จี๊ดๆครับ
จี๊ดๆเหมือนมดกัด
จี๊ดๆครับ แม่นครับ
0 ถึง 10เนี่ยมันเจ็บประมาณไหน
3
ประมาณ3หมอมือเบาไหม
เบามากครับ
แล้วตอนทำหลังหูนี่เจ็บไหมบางคนเขากลัวว่าแบบอุ้ยหลังหูเจ็บอ่ะ
ทำหลังหูนี่ พอทำจริงๆบ่ได้น่ากลัวบ่รู้สึกหยังเลยครับบ่รู้สึกหยังเลยแค่ได้ยินเสียงมันเฉยๆครับเราฟัง ASMR อะครับ
อ๋อประมาณนั้น
ครับ
เจ็บเหมือนเจาะหูประมาณนั้นไหม
เบากว่าเยอะเลยครับ
เบากว่าเยอะ
แม่นครับเจาะหูเจ็บกว่าครับ
เนาะ อ่าหน้าเปลี่ยนไหม
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ชอบมากเลยครับ แบบตกใจนึกว่าใคร